ทีโอเค ร้อนได้ที่แล้วใส่หมูแดงลงไปย่าง จะย่างหมูแดงนะนี่ หมักข้ามคืนไปเลยนะเนี่ย เขาให้หมักสี่ชั่วโมงหรือสามชั่วโมงใช่ไหม ไปเลยแล้วหมักข้ามคืนไปเลยแดงก็ย่างคู่กันไปคนละข้างก็แล้วกัน ทำแค่สองอย่าง พอพอเอาใส่แล้วใช่ไหมก็ปิดดีปิดฝา ปล่อยมันอยู่ตรงนี้โอเค ที่แล้วเนาะ หมูแดงก็จะได้ที่แล้วโอ้ย น่ากินมากนะเนี่ยโอ้ อันนี้นี่ใช้ครั้งเดียวก็ดำปิดแล้ว <laughs> ช่างมันเถอะโอ้ อันนี้น่ากินมากดูค่ะ โอ้ยใครเขาชอบมันเยิ้มๆอย่างนี้ โอ้ หมูแดงธรรมดาไอ้หมูธรรมดานะหมูกระเทียม ธรรมดานะส่วนหนึ่งก็ย่างเสร็จแล้วเนาะย่างแห้งๆแบบนี้อร่อยอันนี้หมูแดงบ้านเรานะ หมักหมูแดงธรรมดานะคะ ที่เป็นซองสำเร็จรูปพอแล้วพอมันจะแห้งเกินมันจะ มันก็จะสุกแล้วนะคะ น่ากินมาก โอ้ my god แกง โอเคเอามาใส่นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะหมูแดงบ้านเรานี่ หมักด้วยตัวเอง <laughs> ซื้อซองสำเร็จรูปมาก็เป็นแม่ครัวที่ ที่มีฝีมือแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวอันนี้หมูอันนี้หมักธรรมดาค่ะหมักใส่พริกอ่า เอาใส่พริกไทยอะไรแบบนี้ค่ะเกลือแล้วก็ซีอิ๊วอะไรแบบนี้หมักตามใจเราเลย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะไปจากกันที่ตรงนั้นดีไหมคะ จากกันที่ตรงนี้สีแดงแล้วก็ชอบเลยสีชมพูเนี่ยความเป็นหวานสีม่วงก็ชอบนี่จากกัน กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ยเนาะ สวย วันนี้จะตำมะละกอล้วนๆค่ะ เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนเนาะค่อยจะมาตำไม่ตำใส่มะละกออย่างนี้ แต่มะละกออย่างเดียวนะคะเนี่ย ผักก็ไม่มีนะ น่ากินมาก ไม่ปนอย่างอื่น ประมาณนั้นหมู หมูย่าง ล้วนเนี่ย มะเขือเทศลูกใหญ่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะ เพิ่มเติมก็ไม่มีผัก <laughs> เดินไปก็ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้กับส้มตำส่วนทางกันแฮะ หมูแดงแบบนี้เนาะมันก็แบบแห้งใช่ไหม เพราะว่าเราไม่ได้เก็บย่างแบบข้างนอกค่ะ โอเคแล้วก็เข้ากันได้ทุกอย่างค่ะ <laughs> เข้าได้ทุกเมนูต้มไข่ก็ได้ ดูค่ะส้มตำตำส้มตำล้วนๆนะคะเนี่ยโอ้ตำได้อร่อยมากวันนี้ พริกแห้งกับพริกสดนะ ก็ประมาณนี้แต่แซ่บแซ่บค่ะ กับข้าวที่แสนธรรมดาที่ทำเองนะ ส้มตำก็ตำเองแซ่บแซ่บครั้งนี้แซ่บตำมะละกอล้วนค่ะผักก็แค่นั้นแหละ ประมาณนี้ อู้โชว์ส้มตำ หมูแดงย่างข้างนอกนะคะเนี่ย โอเค มีคนแอบมองที่หน้าต่าง
What the hell?
อ้าว แซ่บแซ่บ กลับมา